สร้อยนะครับ อ้ายสร้อย รถขาอันแท็กแล่นได้ข้างเดียวครับ ก็เลยต้องใช้มือลากมาเรื่อยครับ เพราะแล่นได้ข้างเดียวครับ เพราะว่ารถจะเอาไปซ่อมครับ จะเอาไปซ่อม เอาคันใหม่เข้ามา บัดนี้ พู้น 10 ล้อจอดอยู่นำดากครับ คอยออกครับ เจ็ดแปดคันครับ เรียงแถวเลยครับ รถดินครับ คารถคันนี้อยู่ครับ เพราะคันนี้ก็ค่อยๆ เอามือกดขยับมาเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าล้อแท็กแล่นมาได้ข้างหนึ่งครับ สายไฟก็เกะกะเบิ่ง ค่อยค้ำแยกๆ มาเลยครับ สิหมุนได้ข้างเดียวครับ ข้างซ้ายคนขับครับ นั่น นั่น นี่ครับ ก็ค่อยดึงแมงเสียครับ ดึงขยับมาเรื่อยๆ อู้น 10 ล้อก็ต่อแถวกันเป็นแถวเลยครับ หกคันครับ อยู่ข้างหลังครับ บรรทุกดินแล้ว แต่ออกมาบ่ได้ คารถคันนี้อยู่ มาเรื่อย มาเรื่อย มาได้เทื่อละหน่อยครับ เพราะว่าล้อแล่นมาได้ข้างหนึ่งครับ บัดนี้ก็สิมาติดเสานี่อีกเยอะไปเลย เสานี่ เราไปให้เรา บ่แม่นเราให้ไป เอาไปให้เพิ่นติ
ฮะ
เราว่าจังไง บ่เห็นกันติ บ่เห็นกันติ
เราบอกว่าให้เอาถังเอาเงินนำพวกเจ้าไปซื้อ
เออ แม่นนั่นล่ะ ก็เจ้าถามว่าไผไปซื้อ ข่อยจะไปฮู้หรือ
แม่น ถังน่ะอยู่นำ
อยู่นี่ รอรถออกหมดก่อน
สิเขาไปเอา
เออ
ก็บ่ออกมา
เอาออกมาจังไง
มันหลายปานนั้น
หลายแล้ว
ฮะ
หลายแล้ว
เขาไปเอาจังได๋
เราสิไปซื้อหรือไผไปซื้อ บ่ฮู้จักแล้ว เอาครับ พอดีคุยกับพนักงานเพิ่นสิไปซื้อน้ำมัน เพิ่นมาถามกันเลยคุยกันอยู่ มาแล้วครับ เออ ขยับมาแล้วครับ มาแล้ว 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 นี่ปากทางยังอยู่อีกไกลครับ สวัสดีครับ ที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ สองท่านครับ มาเบิ่งแมคโครฮ้างนำกันครับ กำลังขยับขับเคลื่อนออกจากบ่อครับ พอเฮ็ดงานบ่ได้ครับ ก็เลยเซาออกครับ บัดนี้ล้อแท็กก็แล่นได้ข้างเดียวครับ ก็ต้องใส่มือโกยมาเรื่อยๆ ครับ ขยับมาทีละน้อยละน้อยครับ 10 ล้อก็ทุกดินมาแล้ว หกเจ็ดคันอยู่ข้างหลังครับ ต่อแถวมาเรื่อยๆ ครับ บ่มีทางออกครับ ก็เลยต้องรอคันนี้ออกให้สุดครับ เพื่อสิเอามาขึ้นเทรลเลอร์นี่ครับ จอดคอยอยู่นี่ครับ สิเอาไปซ่อมครับ ออกแบบทรมานทุลักทุเล ล้อแล่นบ่ได้ครับ ก็เลยก็ต้องใส่มือลากมาเรื่อยๆ ครับ ใช้มือลากมาอย่างเดียว ล้อวิ่งไม่ได้ นี่ต้องลากมาแบบนี้ ค่อยลากมาเรื่อย เพราะล้อวิ่งไม่ได้ 10 ล้อก็ติดคิวเป็นแถวอยู่ข้างหลัง หกคัน เจ็ดคัน ค่อยๆ ขยับตามมา อย่าเพราะออกไม่ได้ เพื่อสิเอามาขึ้นเทรลเลอร์คันนี้ครับ สิเอาไปซ่อมครับ นี่งานถมอยู่ข้างนอกนะครับ รถดินก็จะมาถมดินตรงนี้นะครับ แต่ออกไม่ได้ คารถแมคโครห้างอยู่ครับ ห้างก็ห้างคักห้างแน่ครับ ห้างจนล้อแล่นบ่ได้ครับ ต้องใส่มือแล่นโกยมาเรื่อยๆ ค่อยๆ ขยับมาจังซี่ครับ เหล็กขาก็หักเกือบหมดแล้วมั้ง ไม่รู้ครับเหมือนกันเนี่ยยังไง ถอยแหย่เลยเปล่าไม่รู้ น่าจะถอยแหย่เลยมั้ง มาข้ามมานี่เขาจะว่าคอนกรีต
เดี๋ยวถนนมันนั่น
ข้ามคอนกรีตเขาจะว่า
วิ่งไปได้กับเพราะใครมันสิเอากล้วยอันมือมันน่ะ
แม่น
ถนนเขาสิแตกคือมันถอยมาโลด ถอยได้อยู่นี่
10 ล้อเรารอเป็นแถวเลย ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วครับ ข้ามไปแล้ว โอ้โห ไหลดีจังเลย ไปดิ เอาบัดนี้ก็โอเคครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ขอส่ำนี้นะครับ อ้ายสร้อยขอลาก่อนครับ เฮ็ดงานก่อน สวัสดีครับ เฮ้ย